นั่น สวัสดีครับ วันนี้ พามากิน บุฟเฟ่ต์ บางคูวัด ชื่อร้านเพลินพุง จัดไปเต็มๆสามจาน จุกๆ สั่งได้เนื้อหนังเนื้อล้วน ไส้ล้วนคากิ มีหมด แน่นๆ ราคาเดียวไม่แพงกินได้หลายอย่างทั้งข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ในราคา แปดสิบเก้า บาท จัดไป
ใช่ ถูกอะไปกินแล้วก็เคลียร์ดิ
กินกันให้ร้องขอชีวิตไปเลยทีเดียวเชียว จัดไปทั้งเนื้อหนังเนื้อแน่น